สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาทองคำเนี่ยได้มีการในกรอบเวลาราย week นะครับ ราคาได้เคลื่อนที่เป็นแท่ง indecision bar นะครับ ก็คือราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่นะครับเป็น bullish นะครับ เปิดที่ประมาณราคา สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ปิดที่ราคาประมาณ สองพันสิบเก้า นะครับ โดยที่ราคาเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่นะครับ มีไส้เทียนขึ้นไปทางด้านบนนะครับ มีไส้เทียนลงไปทางด้านล่างนะครับ ซึ่งหมายความว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทิศทางนะครับมันยังไม่แน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยมีการ rejection จากทางด้านบน แล้วก็ rejection จากทางด้านล่างนะครับ ราคามาพักตัวอยู่เหนือโซน สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยราคาได้ปรับตัวขึ้นที่ลงตามการคาดการณ์นะครับ ซึ่งใน context นะครับ หรือว่าในตามคาดการณ์นะครับ ราคาน่าจะมีการ พักตัวนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นต่อนะครับ ในโครงสร้างของ กรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ยังเป็นชุดของการเคลื่อนที่ในขาขึ้นนะครับ ราคาบริเวณแถวแถวหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยยังเป็น lower low หรือว่าจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนะครับก็ยังมองว่ามีโอกาสกลับตัวไปนะครับ อย่างน้อยๆช่วงประมาณ สองพันเจ็ดสิบ นะครับ นี่คือในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เรามองโครงสร้างเป็นไปในลักษณะนี้นะครับ เราไปดูกันในกรอบเวลารายวันกันบ้างนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ เมื่อวันศุกร์ราคาได้กลับตัวลดลงนะครับ จากช่วงแนวต้านประมาณ สองพันสี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยมันมีการพักตัวนะครับ แถว หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ฟิโบ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็เคลื่อนตัวกลับมาแถวฟิโบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่วันศุกร์จะมีการกลับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โดยตามโครงสร้างนะครับ ก็มีการปรับตัวลดลงจริงนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันไปทดสอบบริเวณ channel เดิมของกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกรอบ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่า channel นะครับ มันเป็นแนวต้านอยู่นะครับ พอมันเจอแนวต้าน horizontal สองพันสี่สิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านที่เป็น diagonal แนว channel เดิมเนี่ย ราคามันก็ปรับตัวลดลงนะครับ ทีนี้นะครับ ในกรอบเวลา day เนี่ย ราคาได้ปรับตัวลดลงมา ทดสอบ middle band นะครับ แถว สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ middle band ก็คือเส้นนี้นะครับ ของกรอบเวลารายวันนะครับ จุดที่มันพักตัวนี้นะครับ ด้วยโครงสร้างปัจจุบันนะครับ ผมก็ยังมองว่า หลังจากที่มันลงมาพักตัวนะครับ มาทดสอบค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะยืดไปต่อนะครับ แนวต้านของกรอบเวลารายวันก็อยู่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์เจ็ดห้า นะครับ นี่คือการ คาดการณ์การเคลื่อนที่ในสัปดาห์หน้านะครับ ราคาน่าจะมีการกลับตัวไปจากโซนประมาณ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ยืดไปทดสอบ สองพันเจ็ดสิบ สองพันเจ็ดสิบห้า นะครับ ไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็น Channel ตรงเส้นปะตรงนี้นะครับ สีฟ้า ซึ่งเดิมเนี่ยตรงนี้นะครับดันราคาขึ้นนะครับ สีฟ้าดันราคาขึ้น แล้วก็มีจุดที่มันหลุดไปนะครับ ในช่วงวันศุกร์ Non-Farm วันที่ แปด นะครับ หลุดไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ช่วงที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ Fed Policy เรื่องประกาศอัตราดอกเบี้ย แล้วก็นโยบายนะครับ ราคามาไต่บริเวณตัวแนวต้านของตัว Channel เดิมนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาก็ลดลงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่ง ขาการกลับตัวจาก สองพันสี่สิบ ประมาณ สองพันสี่สิบ ลงมา ลงมาถึงจุดที่เราเฝ้ารอสำหรับการเทรด long แล้วนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะ short ลงมานะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ได้ short ลงมาจากแนวนี้นะครับ แต่ว่าจุด ที พี นะครับ ก็ราคาเนี่ยมันลงมานะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ลงมาถึง สองพันสิบห้า เลยนะครับ ก็จะเป็น flip zone สีขาวนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่โฟกัส long หรือว่าโฟกัส buy ต่อไปนะครับ ตอนนี้การเคลื่อนที่นะครับมันลงมาได้หนึ่งขาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะลุ้นขาที่ สอง ก็คือขาที่มันจะยืดนะครับ จากการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ consolidate แล้วก็ยืดต่อนะครับ อันนี้คือคาดการณ์การเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยราคานะครับ ในกรอบ สี่ เอช ก็ลงมาทดสอบ บี บี Middle Band เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าในกรอบเวลา Day นะครับ ราคาลงมาทดสอบ Mean นะครับ บี บี ยี่สิบ ของกรอบเวลา Day นะครับ แล้วก็ในกรอบเวลา สี่ เอช ราคาลงมาทดสอบ บี บี ยี่สิบ นะครับ Middle Band ของกรอบเวลา สี่ เอช ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็น Confluence นะครับ ระหว่าง สอง Time Frame นะครับ กรอบ สี่ เอช แล้วก็กรอบรายวันนะครับ แถวนี้นะครับ ราคามันจะอยู่ในช่วง Fibo สามสิบแปด กับ Fibo ห้าสิบ นะครับ ราคาเนี่ยอาจจะไหลลงมาต่ำกว่านั้นได้นะครับ แต่ไม่ควรจะไหลเกินประมาณสัก สองพันสิบ นะครับ เพื่อที่จะพิจารณา buy กลับขึ้นไปต่อนะครับ target รอบนี้นะครับ เราก็ต้องลุ้นไปทีละ step นะครับ step แรกเราต้องให้มันผ่านแนว สองพันสี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นแนวแนว diagonal หรือว่าแนวต้านเลขกลมๆก่อนนะครับ สองพันสี่สิบ ผ่านขึ้นไปนะครับ ยังมีแนวต้าน Channel เดิมนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปยืนอยู่ในกรอบ Channel ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าแนว สองพันสี่สิบ นะครับ เป็นแนวต้าน แล้วก็แนวเฉียงเฉียงเส้นสีแดงนี้นะครับ เป็นแนวต้าน ถ้าราคาเนี่ยจะกลับเป็นเทรนขึ้นนะครับ ลุ้นไปทำ high เดิมนะครับ สองหนึ่งห้าศูนย์ ราคาต้องไปยืนอยู่ในกรอบนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อาจจะย่อลงมานะครับ แล้วก็ยืดขึ้นไปต่อนะครับ ก็ในโครงสร้างนะครับ เราก็ต้องดูไปทีละ step ไปนะครับ ทีนี้นะครับท่านที่มอง short นะครับ ตอนนี้มอง short เนี่ยผมมองว่าอาจจะไปมอง short หรือว่ามอง sell นะครับ เราจะมองว่าถ้าราคานะครับมีการปรับยืดไปนะครับจาก ช่วง flip zone สีขาวนี้นะครับ แล้วขึ้นไปตรงนี้เราต้องดูว่ามันเกิด bearish divergence ในกรอบ สี่ เอช หรือเปล่านะครับ ถ้าจะเกิดในกรอบ สี่ เอช เราอาจจะมอง short ได้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่มีสัญญาณ bearish divergence นะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับสำหรับท่านที่พิจารณา buy นะครับ ในช่วงนะครับวันจันทร์นะครับ เปิดตลาดถ้าราคามาพักตัวนะครับ แล้วก็ถ้าท่านสามารถรอได้นะครับ รอแท่ง confirm นะครับ เป็น confirmative N C นะครับ ในช่วงของโซนสีขาวนะครับ แท่ง engulfing นะครับ แท่ง bullish pin bar นะครับ หรือว่าโครงสร้าง invert head and shoulder นะครับ แล้วก็ double bottom นะครับ ในโซนสีขาวนี้นะครับ ก็ให้ใช้เป็นสัญญาณในการ buy นะครับ หรือว่า long ขึ้นมานะครับ ก็ในการ long ขึ้นมานะครับ อย่าประมาทไอ้เส้นกดตัวนี้นะครับ เส้นกดตัวนี้ก็เราลากสอง swing high นะครับ swing high สองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กับ swing high ช่วง สองศูนย์สี่สี่ มันก็ยังเป็นเส้นกดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าประมาทมันนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์นะครับ จะ long bias นะครับ หรือว่ามองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสกลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากโซนสีขาวนะครับ แล้วก็ในใจนะครับ ผมมองว่าราคาเนี่ยน่าจะเคลื่อนที่ไปแถว สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ